สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เดี๋ยววันนี้เรามาตอบคำถามเหล่า FC แพรวพราวซันนะครับคือจะมีคนถามมาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของแพรวซันนะจริงๆแอดดิวบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวแอดดิวเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะแต่เราก็ชื่นชอบชื่นชมศิลปินแพรวซันมาโดยตลอดนะครับชื่นชอบตั้งแต่แพรวพราวแสงทองเนี่ย เป็นศิลปินนะครับกับคนเก่า พอแยกทางกันเราก็ชื่นชอบใน part ปัจจุบันแล้วมันฟินเลยทำให้คนดูเนี่ยอินแล้วก็จิ้นนะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเขาจะชอบแล้วก็รักนะแต่ก็ยังมีคนที่ค้านสายตายังมีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบฉันไม่ชอบเลยฉันไม่โอเคกับการที่แพรวพราวทำแบบนี้ขอโทษนะครับมันคือสิทธิส่วนตัวของเขา เราไม่ควรที่จะไปก้าวก่าย และละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแพรวพราวสามารถที่จะเดินออกจากบ้านเก่าแล้วไปใช้ชีวิตกับคนใหม่ๆกับเส้นทางใหม่ๆมันคือสิทธิ์โดยเสรีภาพของเขาโดยแท้จริง นะครับเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองมันคือความสุขถ้าเราเป็นแฟนคลับเขาจริงๆเราจะส่งเสริมเราจะต้องแยกแยะให้ออกว่าอะไร นะครับคืออะไรอะไรควรติดตามอะไรควรไม่ติดตามตรงไหนสร้างสรรค์ไม่สร้างสรรค์เราจะดูออกนะครับคนที่เจริญแล้วคนที่มีการศึกษานะครับจะดูออกว่าอะไรไม่สร้างสรรค์อะไรปลอมอะไรจริงนะ สำหรับวันนี้นะครับแฟนคลับ ท่านหนึ่งนะก็ ตัวผมเองเนี่ยก็คือแคปมาเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นหน้าจอให้ดูเลยตรงนี้นะฮะคือถามผมว่า แอดพี่ขออนุญาตถามแอดหน่อยนะพี่เห็นช่องหนึ่งลงภาพที่บอสแพรวถือถุงของขวัญไปให้น้องซันในช่องนั้นมีคนคอมเมนต์ว่า ขออภัยครับอีดอกเคียวมากนะแม่ พี่อ่านดูแล้วคำพูดไม่สร้างสรรค์เลย และคนที่คอมเมนต์ว่าให้คนอื่นเต็มปากเต็มคำขนาดนั้นพวกเขาไม่อายปากอายใจเลยเนาะที่กล้าด่าคนอื่นทั้งที่รู้ไม่จริงแล้วก็ทั้งที่ไม่รู้จักกัน ขอขอบใจแอดมากที่ทำข่าวด้วยหัวใจที่เป็นกลางติดตามอยู่นะถ้าทำข่าวบอสแพรวกับน้องซัน ก็ทำข่าวแพรวซันบ่อยช่วงนี้นะครับเพราะว่ายอมรับว่าเขามาแรง เขาฮอตเขามาแรงเขาดังเขาปังจริงๆนะ ว่าไม่ได้ คนมันดังอะไรก็ฉุดไม่อยู่ก็ต้องให้เขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขา ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วเราก็ติดตามคนติดตามผลงานศิลปินก็ติดตามที่ part ปัจจุบันไม่ใช่ ให้ใครมาจูงจมูกดึงไปใน part อดีตดึงอยู่ได้นะจะโยงกันให้ได้เลยใช่ไหมฮะหรือยังไง จะเอา คนเก่าเข้ามาให้ได้เลยหรือยังไงฮะมันไม่ใช่ครับดูที่ปัจจุบันครับดู part ปัจจุบันดีที่สุดเนาะ อ่ะเดี๋ยวตอบคำถามก่อน คือท่านพี่ท่านนี้นะครับท่านแฟนคลับท่านนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่า อยากให้ แอดแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะในเรื่องของการวิเคราะห์ว่า เอ๊ะเห็นเหมือนกันหรือเปล่า เข้าใจในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าที่ บอสแพรวถือถุงของขวัญไปให้น้องซันแล้วก็มี อวตารบางคนหรือคนบางกลุ่มเนี่ยเข้ามาว่าร้ายว่า อีดอกเคียวมากนะแม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งคำว่าเคียวเนี่ยมันเป็นคำที่วัยรุ่นใช้เรียกกันนะครับกับผู้หญิง หลายใจหรือเปล่ากับผู้หญิงที่มากผัวหรือผู้หญิงที่มีความร่านความโลกีอะไรประมาณนี้เนาะกับความเคียวอ่ะนะ H W E เคียว เข้าใจไหมฮะ H W E แล้วก็เคียว ฮีเคียวอ่ะ <laughs> เอาจริงๆเป็นคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย บางคนจะเม้นอะไรนะก็ต้องดูด้วยต่อให้ไม่ชอบเขาก็ไม่ต้องไปเม้นไม่ชอบคือการเลื่อนผ่านดีที่สุด นะครับไอ้ไม่ชอบอ่ะไม่มีใครว่าหรอกเพราะคนเราเกิดมาเนี่ยมันมีทั้งชอบและไม่ชอบ แล้วแต่พวกท่านเลยท่านจะ หาพลังลบพลังบวกให้ตัวเองท่านเลือกได้ท่านเลือกเลยนะครับคนฉลาดเนี่ยเขาจะเอาพลังบวกเข้าตัวเองคนโง่เท่านั้นแหละที่จะเอาดราม่าเอาพลังลบใส่ตัวเอง แล้วก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือนในร่างกายทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยหน้าตาหมองคล้ำมีสิวขึ้นเต็มหน้านะครับบางคนเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็ตายห่าในที่สุดนะครับนะก็คือไม่ต้องไปเผือกเรื่องเขาบ้าง นะครับไม่ต้องไปเผือกเรื่องเขามากไม่ต้องไปเผือกเรื่องของคนอื่นเขาเยอะจนเกินงาม จนเกินไปนะเพราะว่าคนเหล่านี้บอกเลยว่าจิตใจต่ำตมจิตใจไม่ค่อยบริสุทธิ์นะครับกล้าด่าคนอื่นทั้งที่ไม่รู้จักกัน วิเคราะห์ก่อน เห็นด้วยไหมเห็นด้วยกับคุณพี่ท่านนี้มากๆเลยเพราะว่าเป็นคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์และโคตรไร้สาระ โคตรปัญญาอ่อนนะครับไม่รู้จักเขาแต่ไปว่าเขาจุดๆๆเคียว นะ ไปว่าเขาทำไมครับ มันไร้สาระ เข้าใจว่าคุณมีสิทธิ์ว่าเขาแต่บางครั้งเนี่ย สมัยนี้ DSI User มันตรวจสอบได้หมดถ้าเจ้าตัวศิลปินเขาฟ้องขึ้นมาเนี่ยมึงโดนนะบอกเลย โดนนะเดี๋ยวก่อนนะเรียกเป็นเงินสดนะครับบอกเลยไม่ดีครับไม่เอาฮะไม่ควรทำไม่ควรทำ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือ part ปัจจุบัน เราเห็นเขา สร้างสรรค์ทำในสิ่งที่ดี สนับสนุนซึ่งกันและกันการที่เราเห็นศิลปินเขาสนับสนุนในทิศทางที่ดี สนับสนุนในเชิงบวกให้ของขวัญกันให้สิ่งดีๆคำพูดดีๆแลกกันไปแลกกันมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกฟินนะครับไม่ได้เป็นการนำเน่าแต่อย่างใดไม่ได้เป็นการที่เรา หวังลมๆแล้งๆหรือเป็นการเพ้อแต่อย่างใดนะครับหลายคนหาว่าแอดแต่เพ้อ นะระดมแฟนคลับให้เพ้อตามๆกันไม่ใช่นะฮะ แฟนคลับเขามีความคิดเขามีสมองเขาสามารถคิดเองเออเองได้เขามีความคิดเขามีสมองครับไม่ใช่แอดมีสมองคนเดียวแฟนคลับเขาก็มีสมอง ที่เขาถามมาเนี่ยไม่ใช่เขาไม่รู้ เพราะเขารู้ไงรู้ว่ามันไม่ดีรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์เขาก็เลยถามแอดมาว่าคิดเห็นด้วยกันเหมือนกับพี่หรือเปล่านะเขามีการแบบแอดพี่ขออนุญาตถามเห็นไหมมารยาทแฟนคลับท่านนี้ดีมากๆเลยพี่ขออนุญาตถามหน่อยนะครับเห็นช่องหนึ่งลงภาพที่บอสแพรวถือถุงของขวัญไปให้น้องซันเนี่ยนะ คือเราคนไทยด้วยกันนะทำไมไม่ชื่นชมกันนะ เราไม่ชอบอ่ะไม่ต้องชื่นชมก็ได้ เลื่อนผ่าน ไปติดตามคนอื่นไม่ต้องมายุ่งกับซันแพรวนะไม่ต้องมายุ่งกับเขาถ้าไม่ชอบเขาอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าเอาขยะไปเทใส่พื้นที่ของเขานะครับหรือเอาขยะไปเทคนอื่นให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับมันไม่ดีมันเหมือนการปลุกระดมความคิดชั่วๆขึ้นมาทางสมองนะครับบ่งบอกถึงการศึกษาต่ำแล้วก็เป็นการที่ทำให้คนดูถูกว่าคุณมีปัญหามีปมในเรื่องของสภาพจิตใจ นะบอกเลยว่ามันไม่ดีและอีกอย่างหนึ่งคือการไปดูถูกคนอื่นว่าเคียวเนี่ยแพรวพราวก็เป็นคนที่ นะ มากประสบการณ์คนหนึ่งนะครับการที่เขาล้มเขาเจ็บเขามีบาดแผลเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเป็นผู้หญิงไม่ดีนะครับการที่เขามีบาดแผลเขาทำเรื่องผิดพลาดบ้างในชีวิตเพราะเขาคือมนุษย์ ชัดไหมฮะ แอดดิวเนี่ยทำผิดพลาดไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่ยกตัวเองว่า perfect ไม่เคยยกตัวเอง แต่แค่มั่นใจตัวเองแล้วก็สร้างพลังให้ตัวเองในการทำอะไรก็ได้ในทุกๆวันให้มันดีที่สุด นะครับแพรวพราวก็เช่นกันเขาต้องเดินหน้าไปกับคนที่เขารัก ได้อย่างดีที่สุดจับมือกันเดินสานฝัน เราโฟกัสตรงนี้ครับไม่ใช่ไม่ชอบเขาชอบฝั่งนู้นแล้วมาว่าฝั่งนี้ ว่าเขาใส่ร้ายเขาปลุกระดมให้คนไม่ชอบเขาเกลียดเขาสารพัดสารเพ นะปอกไข่ใส่สีทุกอย่างเต้าข่าวกันไปเต้าข่าวกันมา ถามจริงไม่ละอายใจกันบ้างหรือไงไม่ละอายปากกันบ้างหรือไงครับที่กล้าไปด่าคนอื่นทั้งที่ ไม่รู้จักกัน นะไม่รู้จักกันนะเขาก็บอกมานะครับทางด้านแฟนคลับท่านนี้คุณพี่บอกว่าขอบใจแอดมากที่ทำข่าวด้วยหัวใจที่เป็นกลางแอดจะบอกเลยนะครับว่า แอดดิวเนี่ย ก็วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าเนาะไม่ได้โลกสวยนะครับไม่ได้ว่าตัวเองเป็นคนดีอะไรมากมายแต่พูดด้วยหัวใจ ที่เป็นกลางเหมือนคุณพี่ท่านนี้บอก เราพูดตรงๆและเราก็ไม่กลัวด้วยว่าใครจะคิดยังไงกับเรา นะครับสื่อทุกสื่อมีความคิดแตกต่างกันออกไปมีสมองทุกคนตั้งใจทุกคน อยากจะพูดในสิ่งที่อยากจะพูดทุกคนวิเคราะห์ตามเนื้อผ้านะครับใครพูดดี ก็ได้กับตัวเองนะใครส่งเสริมศิลปินก็ได้สิ่งดีๆกลับมา แฟนคลับเขารู้เขาดูออก ใครพูดที่อะไรที่เป็นลบหรือติดลบพลังงานชีวิตคนที่พูดลบพูดขยะก็จะติดลบ เขาเรียกว่าความคิดไม่สร้างสรรค์ส่งผลให้สุขภาพจิตสุขภาพใจย่ำแย่ ปากที่พูดออกไปทำร้ายผู้อื่นนะครับก็ไม่ต่างอะไรจากมนุษย์ที่นั่งใต้ถุนบ้านแล้วด่าคนนั้นคนนี้สารพัดสารเพสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่คุณสำรอกออกไปเนี่ย มันคือแรงสั่นสะเทือน สังเกตไหมฮะคนที่พูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีอ่ะจะไม่ค่อยมีความสุข สั่น ละลิกละลีสั่นแบบ นะสะเทือนไปถึงข้างในเลยนะจิตใจคือแบบไม่อยู่นิ่งระหวาดระแวง เพราะไม่มีความสุขคิดร้ายกับคนอื่นหวาดระแวงกลัว เลยทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยจากการหวาดระแวง การที่คิดไม่ดีพลังงานจะส่งถึง ตัวคนพูดในทางที่ไม่ดีทำให้ร่างกายเนี่ยเสื่อมโทรมทรุดโทรม จนเกิดเป็นโรคร้ายแล้วกลายเป็นมะเร็ง แล้วก็ตายครับผม ชัดไหมฮะ นะ ส่วนคนที่สวดมนต์ไหว้พระ ก็ได้ดีไปนะครับ เราบูชาพุทธคุณ สิ่งที่เรากำลัง น้อมรับและรำลึกถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็จะส่งผลให้เราสุขภาพจิตดีทำให้เรามีสติเขาถึงบอกไงว่าทำไมคุณถึงไม่นั่งสมาธิ สมาธิทำให้คนจิตใจนิ่งการสวดมนต์ทำให้คนได้เปล่งวาจาและนอบน้อมกับ สิ่งที่เราสักการะ ในเรื่องของพระพุทธคุณนะฮะเขาเรียกว่าจุดยึดเหนี่ยวนะครับจุดยึดเหนี่ยวในชีวิต แต่ไอคนที่มาคอมเมนต์ขยะพวกนี้ไม่มีจุดยึดเหนี่ยวในชีวิตล่องลอยไปเหมือนเปรตขอส่วนบุญ ล่องลอยไปลอยมานะหาพวกปั่นห้องนู้นป่วนห้องนี้ ไม่ทราบว่าบ้านมึงขายน้ำปั่นอยู่โคลิเซียมหรือไงครับ นะ เสียมคนนั้นเสียมคนนี้ปั่นคนนั้นปั่นคนนี้ มึงขายน้ำปั่นหรือไงฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ตอบคำถามคุณบีธนิไปแล้วนะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามามีส่วนร่วมในช่องของแอดดิวนะครับช่องของผมเองผมดีใจนะที่มีคนเข้ามาถามแบบนี้จริงๆอยากให้ถามมากๆเลยอ่ะเพราะเราจะได้ตอบแบบใจจริงเลยตอบจากความรู้สึกตอบจากทัศนคติของเรานะให้ทุกคนเห็นว่าการที่ไปทำร้ายศิลปินมันไม่โอเค นะครับไม่ใช่ทำตัวเป็นผู้กู้โลกนะไม่ทำตัวเป็นผู้กู้โลกแต่เราอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าบางครั้งเนี่ย ทุกคนมีจุดยืนได้ ทุกคนสามารถที่จะเลือกที่จะทำได้แต่บางครั้งคุณต้องมี limit ในการทำคุณต้องมีขอบเขตไม่ใช่ว่าคุณไปล้ำเส้นคนอื่นเขา เขามีพ่อมีแม่หรือเปล่าเขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่เขามีคนรักเขาหรือเปล่าคุณไปว่าเขาอย่างนั้นคนที่รักศิลปินจะออกมาปกป้อง ศิลปินหรือเปล่า นะครับศิลปินอาจจะอภัยให้อาจจะไม่ฟ้อง แต่บางครั้งคุณไปก่อกวนเขามากเช่นทำตัวเป็นอวตารนะแล้วก็ใส่ร้ายศิลปินว่าศิลปินว่า H W E เคียวบ้างแหละแล้วก็อะไรอีกอะ อีดอกนะดอกทองอย่างเงี้ยนะมากผัวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักพอมันมีเยอะครับแพรวพราวแสงทองโดนเยอะมากๆไม่ต่างจากฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนู้นก็โดนเยอะจากแพรวพราวฝั่งทางนี้ก็โดนเยอะจากทางผู้ใหญ่มันเป็นอะไรที่สลับสับเปลี่ยนกันแล้วก็ มันจบไปนานแล้วมันผ่านไปนานแล้ว มันไม่ควรที่จะเอามาโยงกันดึงกันไปดึงกันมาจากอคติของคนที่อยู่ในใจ นะครับมันเกิดจากอคติของมนุษย์ ว่าฉันไม่ชอบฉันก็เลยต้อง ใส่ร้ายแล้วก็ไม่อยากติดตามไม่ติดตามก็คือไม่ติดตามครับไม่ต้องไปใส่ร้ายไม่ต้องไปคอมเมนต์ที่เป็นจุดสาธารณชน มันทำให้คนหลายคนที่เขารักแพรวรักซันเนี่ย ไม่ค่อยโอเคจึงต้องมาถามแอดดิวไงว่าเห็นด้วยหรือเปล่าแอดคิดว่าอย่างไรนี่คือการวิเคราะห์นี่คือการ พูดในเชิงความเห็นส่วนตัว ความเห็นส่วนตัวที่ไม่เดือดร้อนใครนะครับนะไม่ได้พูดว่าร้ายบนหัวใครแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายใครเราต้องการพูดให้กระจ่างว่าสิ่งที่มนุษย์ กำลังทำอยู่ทุกวันนี้ที่ไม่มีความสุขเลยมันขึ้นอยู่กับ สิ่งที่พวกท่านบางกลุ่มเนี่ยได้รับ จากการที่ท่านไม่ชอบเขาบ้างแหละท่านจะมีการจัดการปัญหาของตัวท่านอย่างไรในเมื่อศิลปินเขาไม่อยากรับปัญหาตรงนั้นมา ท่านจะมีการจัดการปัญหาอย่างไรท่านก็ควรที่จะ ปล่อยใจปล่อยวางแล้วก็เดินหน้าต่อไป แล้วก็มองเห็นอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับทุกคนมนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด อย่าไปคาดหวังว่า แพรวต้องเป็นของคนนี้คนนี้ที่ดินคนนี้ที่ดินต้องเอาคืนนะคนนี้อย่าไปยอมนะคนนั้นไม่อยากให้คนนี้ คบคนนี้เลยนะครับทางผยบไม่อยากให้ทางพพ คบกับหนุ่ม ที่ชื่อซอโซ่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คบกันเพราะว่ากลัวจะฮุบมรดกอะไรเงี้ยไปใหญ่โต ไปใหญ่โต คิดได้ไงฮะ คุณไม่คิดหรอว่าศิลปินจะทำงานอย่างมีความสุข เขาอยากจะทำงาน เขาอยากจะมีความสุขกับกิจกรรมของเขากับ meeting ของเขากับการท่องเที่ยวของเขากับการที่เขามีคิวตารางงานดีลงานมาเต็มพิกัดไปหมดล่าสุดโกอินเตอร์แล้ว เขาสนใจไหมล่ะเขาไม่สนใจเพราะว่า บางกลุ่มแม่งยังไร้สาระอยู่เลยบางกลุ่มยังเป็นอวตารที่ก่อกวนเขาอยู่เลยผิดกับอวตารบางคนที่เขาให้พลังบวก บางคนเขาก็ไม่ออกสื่อ อย่าไปว่าเขาเป็นอวตารนะครับบางคนเขาไม่อยากออกสื่อ เขาก็พิมพ์มา ดีๆส่งเสริมแต่บางคนเนี่ย ตั้งใจจะไม่ออกสื่อ แต่คุณมึงก็เป็นอวตารทำลายคนอื่นเขาโดยคอมเมนต์ลบๆคอมเมนต์แย่ๆนะครับมันฟ้องกันได้ของแบบนี้อย่าไปทำมันไม่ดีนะครับมันไม่ดี สำหรับ วันนี้ก็ พูดกันกระจ่างแล้วเนาะอธิบายกันเพราะว่ามันยังมีคนที่ พูดสาดเสเทเสียพูดไม่ดียังมีอยู่เยอะมากๆเลยในสังคมประเทศไทยของเรานะครับวิธีแก้ปัญหาเนี่ยเราแก้ไม่ได้เนาะเราแก้ไม่ได้ เราอยากให้ คนที่มาฟัง EP เนี้ยที่แอดพูดเนี่ย เราไม่ได้ปลุกระดมนะครับแต่เราอยากให้ทุกคนมีจิตใต้สำนึก ที่ พัฒนา นะครับแล้วก็เข้าใจว่าโลกสมัยเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงกันได้ มนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงได้แวดล้อมก็เปลี่ยนแปลงได้การย้ายที่อยู่นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงแวดล้อมแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเราก็ต้องดูคนด้วยว่าเขาตั้งใจทำสิ่งนั้นเขาตั้งใจที่จะเริ่มต้นใหม่เขาตั้งใจที่จะเดินทางกับคนใหม่แล้วจับมือกันไปอย่างแพรวซัน แพรวซันเนี่ยเขาจับมือกันไปเขาพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเขาอยู่กับคลื่นพลังที่ดีอยู่กับแฟนคลับที่รักเขา และเขาก็รักแฟนคลับ นะคนที่ไม่รักเขาไม่ติดตามไม่ชอบเขาก็ได้แต่ด่าเขาได้แต่ว่าเขา นะครับคุณไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างเลยเหรอคุณไม่กลัวตกนรกบ้างเลยเหรอถามหน่อยเราไม่ได้โลกสวยนะแต่บางครั้งเราเลือกที่จะเป็นได้ นะครับเลือกที่จะเป็นคุณเลือกแบบไหนนะคุณเลือกที่จะไปว่าเขาไปด่าเขาหรือเลือกที่จะพูดแต่สิ่งดีๆให้กับศิลปินคุณเลือกมา ชีวิตคุณเลือกได้ครับ คนบางคนยัง ไม่หลุดพ้นเนาะก็ยังคิดแต่จะทำลายคนอื่นเขาเป็นคลื่นใต้น้ำจ้องจะทำลายครอบครัวเขาก็มีถมไปนะ เฮ้ยเบื่อ <laughs> โอเควันนี้ก็ไม่อยากให้เครียดครับก็ตอบคำถามแล้วเนาะสำหรับ FC ท่านนี้นะครับขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะที่เข้ามาร่วมจอยกันนะครับแล้วก็มาตั้งคำถามแบบดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตในช่วงหน้าก็จะอัปเดตให้สู่กันฟังแล้วกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ